สวัสดีครับ มาดู part ต่อไปของ Patchnote Season ห้า และ พี ที อาร์ นะครับ New Weapon และ Item นะครับสำหรับใน Season ห้า จะเป็นซีซั่นที่มี Item Unique ใหม่ บวกกับ Aspect ใหม่ เยอะที่สุดตั้งแต่เราเคยเล่นมานะครับ ตัวเลขสูงสุดสถิติเก่าเนี่ยอยู่ประมาณร่วมร่วมยี่สิบ ไม่ถึง ยี่สิบ ดี สิบ กว่าๆนะครับ น่าจะเป็นในซีซั่นสาม ถ้าผมจำไม่ผิด สอง หรือ สาม นะครับ ทีนี้ซีซั่นห้าเนี่ยจำนวน unique ใหม่แล้วก็ Aspect ใหม่ที่เข้ามานะครับ อยู่ประมาณ ห้าสิบ ซึ่งก็จะแปลได้ว่าคลาสหนึ่งก็จะมีไอเทม unique ใหม่ผสมกับ Legendary ใหม่ประมาณ สิบ นะครับ หรือประมาณ แปด แล้วก็ใช้ได้ทุกคลาสอีกประมาณ สิบ โดยรวมเป็นตัวเลขที่เยอะมากนะครับสำหรับของใหม่พวกนี้เนี่ยเราจะได้เล่นทั้งหมดใน พี ที อาร์ สำหรับคลิปเมื่อวานก็มี unique ออกใหม่ที่เราเห็นไปแล้วประมาณ หกเจ็ด ชิ้นนะครับ Legendary Aspect ใหม่ๆ เรายังไม่ค่อยเห็นนะครับ เพราะฉะนั้นน่าตื่นเต้นมากเกี่ยวกับ พี ที อาร์ ที่เราจะได้ลองน่าจะมีอะไรให้ใหม่ๆ ให้เราลองทำเยอะมากนะครับ ไปถึงเรื่อง QoL นะครับ Quality of Life ที่อัปเกรดในเกมกันบ้างในซีซั่นห้า แล้วก็ Eternal หลังจากนี้เป็นต้นไปนะครับ End Game Bosses นะครับ การลง Boss Ladder ทั้ง หก ตัว เราไม่จำเป็นต้องรีเซ็ต dungeon อีกต่อไปแล้วนะครับ หลังจากฆ่าบอสปุ๊บ เอาท่าอัญเชิญบอสจะขึ้นมาที่เดิมนะครับ ให้เราใส่ resource เข้าไปได้เลยหลังจากบอสหายไปแป๊บหนึ่งนะครับ ต่อมานะครับการ summon วาชานนะครับ ซึ่งปกติใช้วัตถุดิบเยอะมากนะครับ ใช้หัวขามือกระดูกนู่นนั่นผมพูดเล่นนะครับ แต่มันมีหลายส่วนเปลืองช่องเก็บของ ต่อไปนี้ครับ วัตถุดิบจะลดลงมาเหลืออย่างเดียวนะครับ ก็คือ Trembling Hand มือนะครับ บวกกับ Malignant Heart นะครับ ซึ่งเป็นของที่ไม่ใช่อวัยวะอยู่แล้วนะครับ ปกติมันจะเป็น Malignant Heart บวกอวัยวะ ต่อไปนี้จะเป็น Malignant Heart บวกมือ ไม่เปลืองช่องเก็บเท่าเดิมนะครับ แล้วก็ลดความสับสนให้กับผู้เล่นใหม่นะครับ เอ่อ โทษทีนะครับ ไม่ต้องใช้อวัยวะเลย ผมอ่านผิดนะครับ ใช้ Malignant Heart อย่างเดียว เยี่ยมนะครับ น้อยกว่าเดิมอีกนะฮะ เอ่อ อย่างที่บอกผู้เล่นใหม่สับสนนะครับว่าเอาไว้เปิดบอส บอสอะไรวะ มันใช้หลายตัว หัวเอาไว้เปิดบอสอะไร มือเอาไว้เปิดบอสอะไร ต่อไปไม่มีแล้วนะครับ มี Malignant Heart อย่างเดียวนะครับ End Game Bosses ต่อไปนี้นะครับ drop Gold แทน Rare Item หมายความว่าต่อไปนี้ตีบอส End Game ไม่มีแล้วไอเทมสีเหลืองนะครับ เพราะขยะใช่ไหมครับ เพราะขยะยังไม่ได้รับการแก้ไข ยังเป็นไอเทมขยะอยู่ drop เป็น gold มาเลยนะครับ จะได้ไม่ต้องเก็บให้เปลืองช่อง แล้วก็ไม่ต้องเอาไปขายนะครับ เยี่ยมนะครับ ต่อมาครับเอ่อ Ladder Boss ที่คนชอบน้อยที่สุด เพราะเดินไกลที่สุด เสียเวลาในการเปิดเยอะที่สุด Beast in the Ice ต่อไปนี้นะครับ จะเหมือนกับบอสทั่วไปก็คือจะเป็นบอสที่ยืนเฝ้า dungeon ไม่ต้อง craft sigil ต่อมาแล้วนะครับสำหรับคนที่ craft Beast in the Ice ไว้แล้วนะครับ ทั้งเวอร์ชันธรรมดา แล้วก็เวอร์ชัน Tormented ในซีซั่นหรือว่า Eternal ก็ตามนะครับ ยังสามารถใช้เปิดเข้าไปสู้กับ Beast in the Ice ได้อยู่นะครับ เพื่อจะได้ไม่เป็นการเสียทรัพยากรฟรีนะครับ และมากไปกว่านั้นนะครับ ปัญหาเรื่องเดินไกลตัดลงครับ dungeon จะสั้นลงเหมือนกับ dungeon ของบอสปกตินะไม่ต้องเดินลาก dungeon เพื่อไปสู้อีกต่อไปนะครับ Sigil Dust นะครับ ไม่ต้องใช้ในการเป็น Material ในการ Summon Beast in the Ice อีกต่อไปนะครับ Helltide และ Whisper นะครับ ทางทีมงานได้ลดเวลาที่เราจะใช้ในการเก็บ Whisper นะครับ หรือที่คนเราคนไทยเรียกกันว่า Quest ต้นไม้ลงนะครับ โดยที่ Helltide ปกติเนี่ยจะมี สอง ส่วนนะครับ แบ่งออกเป็น สอง part ในทวีปนะครับ แต่ละ part เนี่ยก็จะมีแต้มให้เก็บรวมกัน สอง part ประมาณหนึ่ง quest ต้นไม้พอดี ในซีซั่นหน้านะครับ หรือใน PTR เนี่ยนะใน หนึ่ง โซนนะครับจะมีให้เก็บทั้ง สิบ แต้มเลยนะครับ และเวลาเฉลี่ยที่ทีมงานลองไปเล่นมานะครับ ในการเก็บทั้ง สิบ แต้มนั้น ก็แปลว่าเวลาเราเล่นจริงก็จะเร็วกว่านั้นอีกนะครับ เพราะเราเก่งกว่า Developer นะครับ ทุกคนก็รู้นะครับใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาทีต่อ หนึ่ง โซน เพราะฉะนั้นหมายความว่าในหนึ่ง helltide นะครับ เราจะทำได้สอง quest ต้นไม้ ใช้เวลาไม่เกิน สามสิบ นาทีนะครับ แล้วทำไมเราถึงจะโฟกัสการทำ quest ต้นไม้มันสำคัญอะไรขนาดนั้น แน่นอนมัน boost เงินได้ดีหลายคนรู้ แล้วมีอะไรอีกนะครับ กล่อง Whisper นะครับ drop ไอเทม Unique ได้ และ Uber Unique ก็ได้นะครับ ยอดเยี่ยมนะครับ ยอดเยี่ยมไปเลยนะครับ เราใช้เวลาใน helltide น้อยลงนะครับ อย่างหนึ่งที่ต้องบอกนะครับ ก็คือใน helltide เนี่ยนะครับ มันจะมี node พิเศษนะครับ ที่เป็น node Altar นะครับ เอาไว้ให้เราอัญเชิญบอสนะตอนนี้เนาะบอส Maiden นะครับเอ่อวัตถุดิบในการที่เราใช้อัญเชิญเนี่ยคือหัวใจ ซึ่งตอนนี้ทีมงานรู้สึกว่ามัน drop เยอะไป แล้วผู้เล่นก็มาหอดกันอยู่ที่ altar นะครับ ไม่ไปทำอย่างอื่นใน helltide มีผู้เล่นแค่ สอง แบบนะครับ คนที่ทำ quest ต้นไม้ใน helltide มาไปจบเลิกนะครับ กับคนที่หอดอยู่ตรง altar เดี๋ยวผมวิ่งไปให้ดูนะครับ จะได้เห็นภาพนะมาถึงก็มีเลยนะครับ น้องคริส น้องออมนะครับ แล้วก็ที่ผมอ่านไม่ออกอีกคนหนึ่งเนี่ยนะหอดอยู่ตรง altar รอเปิดบอส ใช้หัวใจเปิด ต่อไปนี้นะครับ หัวใจเนี่ยจะ drop น้อยลงนะครับ เพื่อให้การสู้กับบอสเมื่อกี้ Maiden เมื่อกี้นะครับ มันดูสำคัญขึ้น แล้วก็ลดเวลาที่คนจะยืนแช่ เพราะว่าไม่ได้มีวัตถุดิบเยอะขนาดนั้น แต่นะครับถามว่ามันจะหายากขนาดเราไม่มีเลยไหมก็คงไม่ใช่ แต่คงไม่ใช่ว่าตัวละครแต่ละตัวละครที่เราเล่นมานานแล้วมีร้อยหัวใจรอใส่พร้อมตลอดแบบเนี้ยนะครับ ก็จะไม่เป็นแบบนั้นนะโอเคนะครับมาอ่านเพิ่มเติมกันนิดนึงแล้วกันนะมีโอกาสที่จะ Torture Gift นะครับจากขีดนะครับมีโอกาส สิบสามเปอร์เซ็นต์แล้วก็ Boost เพิ่มทุกครั้ง โอ้ part นี้น่าสนใจมากนะครับ การเปิดหีบใน helltide Torture Gift มีโอกาส base อยู่ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์และเพิ่มขึ้นทุกครั้งที่เราจะได้เบลเบล Baneful Heart ก็คือหัวใจที่ผมบอกว่ามีโอกาส drop ยากๆเมื่อกี้นะครับ เปิดครั้งแรก สิบสามเปอร์เซ็นต์ถ้าไม่ได้หีบต่อไป boost ไปอีกอาจจะเป็น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์อาจจะเป็น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ boost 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 จนกว่าจะได้ Baleful Heart นะครับ แล้วพอได้โอกาสก็จะ reset กลับมาเริ่มต้นเหมือนเดิมนะครับ Hellborn แล้วก็ Helltide Assassin มีโอกาส drop Heart นะครับ แล้วก็เพิ่มทุกครั้งนะครับ เอ่อเดิมเนี่ยมีโอกาส base ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์โอกาส base ใหม่เพิ่มเป็น สองเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ boost ทุกครั้งที่เราฆ่าแล้วไม่ได้หัวใจนะครับใน Cult Demon Whisper Bounty นะครับ ต่อไปนี้ก็รวมพวก Fallen Cult Fallen นะครับ เปลี่ยนทั้งหมดเป็น Cult Cultist นะครับ เพื่อให้จำนวนที่ทำ quest ได้มันเยอะขึ้น ถ้าใครเคยทำ quest ต้นไม้ก็จะรู้ว่าเนาะมันจะมีเงื่อนไขพิเศษว่าต้องฆ่าตัวนั้นต้องฆ่าตัวนี้ต้องฆ่าตัวนู้น ตอนนี้ก็เปลี่ยนเงื่อนไขไอ้ตัวที่เราต้องฆ่านะครับ ให้ครอบคลุม monster ใน helltide มากขึ้น เพื่อให้เราจบ quest helltide แล้วก็ Whisper ได้เร็วขึ้น อย่างที่บอก Loot Reward นะครับ จะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างนะครับ Resplendent Spark หรือวัตถุดิบที่ใช้ในการ craft Uber Unique จากการฆ่า Tormented Boss นะครับ แยก Hardcore แล้วก็ Non Hardcore แล้วนะครับสำหรับคนที่เล่นใน Seasonal ทั้ง Hardcore แล้วก็ Non Hardcore ก็จะได้ นะครับ part ละส่วนนะครับ Hardcore ก็ได้ตัวหนึ่ง นะครับ Non Hardcore ก็ได้ก็ได้ชิ้นหนึ่งนะครับ จะได้แยกกัน craft ได้ Spark แล้วก็ Scatter Prism ไม่เก็บอัตโนมัติเพื่ออะไรนะครับ หลายคน มีปัญหากับการ drop มาแล้วไม่รู้ว่า drop นะครับ หรือบางคนบอกว่ามันไม่ drop ซึ่งมันเป็นถ้าถ้ามันเป็นอย่างนั้นจริงมันก็เป็น bug นะครับ แต่ต่อไปนี้เราต้องกดคลิกเองนะครับ เพื่อให้เรา make sure ว่าเราได้จริง ๆ นะครับ เป็นวัตถุดิบที่ไม่ได้มีเยอะอยู่แล้ว Scatter Prism ก็ไอที่เจาะรูนะครับ ซึ่งในตัวผมก็มีร้อยกว่าอัน ทั้งๆที่ผมเล่นเยอะพอสมควรนั่นก็หมายความว่าเวลาเล่นเกมจริงๆ เราก็ไม่ได้ต้องคลิกเก็บบ่อยขนาดนั้น สัตว์มันก็จะเก็บให้เราไม่ได้แล้วนะครับ สัตว์เลี้ยง เพราะฉะนั้นเราต้องเป็นคนคลิกเก็บเอง แต่ไม่ต้องห่วง ถ้าคุณลืมเก็บไอเทมพวกนี้จะเด้งเข้าไปในกล่อง นะครับ รวมถึง Resplendent Spark ด้วยนะเพื่อป้องกันความเข้าใจผิดหลายๆคนที่ผมลงบอส Torment ตัวแรกผมไม่ได้ Prism เออผมไม่ได้ Spark เลยครับ ผมฆ่า Lilith ผมไม่ได้ Spark อะไรแบบนี้นะครับ ต่อไปนี้ drop มาจะเห็นเลยนะครับ Unique แล้วก็ mythic Unique นะครับ หรือว่า Uber Unique ที่ที่เราเรียกกันนะครับ เอ่อสามารถ drop ได้จากกล่อง quest ต้นไม้นะครับ drop ได้จาก Gamble Oboe นะครับ หรือว่า Purveyor of Curiosity นะครับ แล้วก็ Torture Gift หรือว่าหีบใน helltide ด้วยนะครับ ทั้ง Unique แล้วก็ Uber Unique เลย ทีนี้มี เอ่อเรื่องหนึ่งที่ต้องอธิบายขยายความให้เข้าใจกันนะครับสำหรับ Uber Unique เนี่ย สมมติผมอยากได้ Harlequin Crest หรือหมวกนะครับ แน่นอนผมก็ต้องไป gamble อะไรครับ หมวก นะ หมวกมีไหมหมวกมี gamble ไหมไม่มีนะครับ ไม่มี อ่ะมีนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าผม gamble หมวกแล้วดวงผมดี ออกมาเป็น Uber Unique ผมก็จะมี pool แค่ สอง อย่างก็คือ Harlequin Crest นะครับ กับ Andariel นะครับ มีโอกาส สอง อย่าง ทีนี้คำถามคือ แล้วถ้าผม gamble ถุงมือล่ะครับ มันไม่มีถุงมือ Uber Unique มีโอกาสที่ผมจะได้ Uber Unique ไหมคำตอบคือมีนะครับอ้าวงงเลยนะครับ หมายความว่าอะไร ถ้าผม gamble ถุงมือไปเรื่อยอย่างแรก มีโอกาสออกถุงมือ Unique ทุกอย่างที่คลาสผมตอบได้ อย่างที่ สอง ถ้าโอกาสออกแจ็คพอตมันออก ติ้งดิงออกเป็น Uber Unique มันจะสุ่มชิ้นมาให้ชิ้นหนึ่งชิ้นไหนก็ได้นะครับ อย่างเช่น ถุงมือ Uber Unique นะปัจจุบันไม่มีผมส่งถุงมือไปเรื่อยๆ จนผมดวงดีได้ Uber Unique จากถุงมือ มันอาจจะเป็น Harlequin Crest ก็ได้ อาจจะเป็น Three Real Might ก็ได้นะครับ ซึ่งปกติเนี่ย Unique ธรรมดาก็ไม่มีโอกาสออกจากโอโบแล้วนะครับ ถือว่าเป็น คอนเทนต์ที่ดีนะ ที่เพิ่มประโยชน์ให้กับโอโบมากขึ้นนะ เพราะในซีซั่นหน้าเนี่ยซีซั่นนี้คนก็อาจจะย้ายไป craft ยากันนะครับ Holy Bolt ใช่ไหมแต่ซีซั่นหน้ามันไม่มี Holy Bolt แล้ว เพราะฉะนั้นนะเราก็จะใช้ทรัพยากรที่เรา drop มาอย่างโอโบนะครับให้มีประโยชน์ได้มากขึ้นนะครับ โอกาสในการเจอ Uber Unique นะครับจาก Non Boss นะครับเพิ่มขึ้น หมายความว่า ปกติตีดูเรียวตีแอนตาเรียวโอกาสอยู่ที่ unique ชิ้นละ สองเปอร์เซ็นต์ต่อไปนี้นะครับ ตี monster ธรรมดาเลเวลมากกว่า ห้าสิบห้า เป็นต้นไป มีโอกาส built in อยู่แล้วอาจจะน้อยนะครับ แต่โอกาสที่น้อยนั้นเพิ่มขึ้นนะครับ เรื่องต่อมาครับ มาดูเรื่อง Treasure Goblin นะครับ Quality ของ Loot ที่ drop จากเอ่อ Treasure Goblin ได้รับการพัฒนาขึ้นนะครับ ต่อไปนี้สามารถ drop ได้ตั้งแต่ หนึ่งถึงสาม Legendary Item แล้วก็ สองถึงหก Rare Item นะครับ จำนวนที่สูงขึ้นของ Legendary Drop นะครับ จะทำให้จำนวน Rare Drop น้อยลง นะครับ หมายความว่าถ้า drop Legendary สาม Rare ก็อาจจะเหลือ สอง นะครับ ถ้า drop Legendary หนึ่ง Rare ก็จะเพิ่มขึ้นให้มันชดเชยกันนะครับเอ่อ Opposite also true ก็หมายความว่าถ้า drop rare เยอะก็จะเป็น Legendary น้อยด้วยนะครับ บวกกันได้ หก นะครับ ต่อไปนี้ drop หนึ่งถึงสอง Elixir การันตีนะครับ drop Common Ore drop Herbs drop Leather drop Gem Fragment นะครับ วัตถุดิบในการ craft ทั่วไปจาก Goblin นะครับ แล้วก็เพิ่มจำนวนโกปริมาณโกที่ drop นะใน World Tier หนึ่ง Level หนึ่ง Goblin drop สี่สิบ โก เลเวลร้อย World Tier สี่ drop หนึ่งร้อยห้าสิบ โกนะครับ ใน World Tier สาม World Tier สี่ Top เอ่อ Treasure Goblin จะ drop Forgotten Soul ด้วยนะครับ มากไปกว่านั้นมีโอกาส สิบ ยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ที่จะ drop Scatter Prism ไอเทมเจาะรูใน World Tier หนึ่ง สอง สาม ตามเลข แล้วก็ สี่ นะครับ ตามเลขที่เขียนมา อันนี้น่าสนใจเหมือนกันนะครับ เอ่อ mod อาวุธ mod หลักของอาวุธนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็จะคุ้นชินกับ mod หลักเดิมนะครับ จะได้รับการเปลี่ยนแปลง mod หลักคือ mod ไหนนะครับ เห็นคำว่า Lucky Hit Chance สิบเปอร์เซ็นต์ที่อยู่ใต้ Damage per second ไหมนั่นคือ mod หลักของอาวุธนะครับที่เป็นอยู่นะตอนนี้ ได้รับการ rework ใหม่เกือบทั้งหมดนะครับ เพื่อตัด mod ที่ไร้สาระออกไปนะครับ ให้ mod ที่มีประโยชน์มากขึ้น บวกกับคลาสหลาย ๆ คลาสได้ใช้อาวุธใหม่ที่ปกติตัวเองใช้ไม่ได้ด้วยนะครับ เรามาดูตาราง กันนะครับ ชัด ๆ ไปเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะจำได้เองแหละพอซีซั่นใหม่เข้าแต่ตอนนี้มาลองดูก่อนนะครับสำหรับขวานนะครับจะเป็น dot นะครับสำหรับการใส่ขวานจะเป็น dot แน่นอนคลาสใหม่ที่ใส่ขวานได้ก็จะเป็น Necromancer นะครับ Mace เป็น Overpower นะครับคลาสที่ใส่ Mace ได้นะครับ แปลกๆ นิดนึงนะ Sorcerer นะครับ Sorcerer เดี๋ยวต้องมาดูว่าจะมี Aspect การันตี Overpower ให้ Sorcerer ไหมนะครับ เพราะตอนนี้ไม่มีนะครับ มีแต่ Blood Boy ซึ่งเป็น Aspect Universal ใช้ได้ทั้งหมดนะครับ Sword เป็น Crit Damage เหมือนเดิม Wand นะครับ เมื่อกี้เป็น Lucky Hit เปลี่ยนเป็น Vulnerable Damage Scythe นะครับ หรือว่าเคียวทั้งเคียวมือเดียวและเคียว สอง มือ Minion Damage นะครับ ซึ่งปกติไม่มี เพราะฉะนั้น buff นี้นะครับ น่าจะทำให้ minion ที่ปกติก็ใช้เคียว สอง มืออยู่แล้วนะครับ แทบจะไม่มีทางเลือกเลย ยังไงก็ต้องใช้เคียว สอง มือเหมือนเดิม Staff นะครับ เป็น Dot Damage Bow เป็น Crit Damage Crossbow เป็น Vulnerable Damage มีดเป็น Close Damage เหมือนเดิมนะครับ Polearm เป็น Vulnerable Damage Off Hand เป็น Lucky Hit นะครับ แล้วก็โล่เป็น Block Slash Thorn นะครับสำหรับ mod ใหม่นะ เดี๋ยวก็จะคุ้นชินกันเองอย่างที่ผมบอกนะครับเอ่อ accessibility item นะครับนะฟีเจอร์ใหม่ในการเล่นเกมนะก็อาจจะไม่ใช่ part ที่หลาย ๆ คนสนใจมากนัก เราก็ขอผนวกเข้าไปอยู่ใน part นี้ของคลิปด้วยเลยแล้วกันนะครับ Audio Navigation นะครับ การนำทางด้วยเสียงนะครับ แน่นอนว่า Diablo เป็นเกมที่ได้รับรางวัลเกี่ยวกับความง่ายในการเล่นนะครับสำหรับผู้ที่มีความบกพร่องนะครับทางประสาทสัมผัสนะเพราะฉะนั้นนะฟีเจอร์เหล่านี้นะครับก็มีไว้ให้สำหรับผู้เล่นนะครับที่ต้องการใช้นะครับ Auto Pin นะครับต่อไปนี้นะครับก็จะล็อก quest ไหน Auto Pin ให้อัตโนมัตินะครับนำทางไปเหมือนกับเราคลิกขวาใน map ที่เราเป็นตัว mark pin เองต่อไปนี้ auto ได้เลยนะครับ Audio Navigation Assistant อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับ การนำทางด้วยเสียง ระบบ Compass นะครับต่อไปนี้นะครับรอบตัวนะครับของตัวละครนะครับก็จะมีเป็น mini compass นะครับเข็มทิศเล็กๆ ชี้ไปทาง Objective ที่เราจะต้องไปต่อนะครับสำหรับ quest ที่เรา mark ไว้นะครับ แล้วก็เพิ่มเติมนิดนึงนะครับเกี่ยวกับ พี ที อาร์ นะครับว่าเราจะมีอะไรให้ลองบ้างอย่างแรกนะครับ ก็คือเอ่อ account carry over ทุกอย่างนะครับที่เราทำไปแล้วไม่ว่าจะเป็นการจบแคมเปญนะครับเอ่อสัตว์ขี่ถ้าเราปลดล็อกแล้วก็เราก็ได้นะครับ skill point ทั้งหมดนะครับ Fog of War นะครับจุดสนใจต่างๆใน map ถ้าเราปลดไปแล้วก็ปลด Altar Relic ก็ปลดเหมือนกันนะครับสำหรับเอ่อฟีเจอร์ที่รองรับในการเล่น พี ที อาร์ นะครับ Instant Boost ไปที่เลเวลร้อยนะครับ สามารถ พี ที อาร์ Boost กดได้เลยนะครับ Boosting จะได้อะไรบ้างหลังจาก Boost ตัวละครแล้วนะครับ Legendary Aspect ใหม่ทั้งหมดนะครับ ที่จะมีอยู่ในซีซั่นห้าปลดล็อกทันทีนะครับ Unique ใหม่แต่ละคลาส คลาสละอันนะครับ โกหนึ่งร้อย หนึ่งพัน Obo นะครับ Random Set ของ Ancestral Gear นะครับ Item Power เก้าร้อยยี่สิบ Potion Upgrade เป็นระดับ สิบ นะครับ Unlock Paragon Glyph ทั้งหมดนะครับ Temper Manual นะครับ ล็อกแต่ละคลาสปลดล็อกทั้งหมดนะครับ Base Amount Consumable Material นะครับ เอ่อ complete class system mechanic ไม่ต้องทำ quest class Druid ไม่ต้องปลด Stronghold Barbarian ไม่ต้องทำ quest Necromancer ไม่ต้องหา Golem นะครับ Fog of War completely clear แล้วก็นั่นคือรายละเอียดสำหรับ part ที่ สอง ใน PTR Note สำหรับซีซั่นห้านะครับ ถ้าใครสนใจ part ต่อไปก็อย่างที่บอกแนะนำไว้ท้ายคลิปนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ